วันนี้นะคะเจดาพาเมานะคะ เจดาพาม่วนพาเมานะ จะมาสอนวิธีนะคะ ลงคลิป Reels ให้ปักตะกร้าได้นะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะที่ยังนะคะไม่ทราบว่าคลิป Reels มันปักตะกร้าได้นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนนะคะ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ได้นะคะนำไปใช้นะคะ จะได้หารายได้เสริมกันนะคะ กับแอป Affiliate เนาะ Affiliate โอเค เราไปดูกันเลยนะคะอ่าก็อันดับแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะลงคลิป Reels นะคะ หากดถัดไปนะคะ กดถัดไปนะคะ จะไปเจอหน้าถัดไปนะ แล้วเลื่อนหาคำว่านะคะ เลื่อนหาคำว่า ดูเครื่องมือตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ นะคะ น่าจะอยู่ท้ายๆนะ ลองเข้าไปดู มันจะอยู่ท้ายๆนะคะ เสร็จแล้วให้เราอะคะกดนะคะ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปหาคำว่าสร้างรายได้นะคะ สร้างรายได้นะคะ พอเราเจอคำว่าสร้างรายได้แล้วนะคะ เราก็กดต่อไปนะคะ กดต่อไปนะคะ แล้วต่อไปนะคะ เข้าไปต่อนะ ก็จะเห็นเพิ่มลิงก์สินค้านะคะ เพิ่มลิงก์สินค้านะตัวเอง เพิ่มลิงก์สินค้านะ เราก็กดเข้าไปนะคะ กดเข้าไป เสร็จแล้วก็จะเจอนะคะ ให้เพิ่ม หลังจากที่เข้าเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอนะคะคำว่าเพิ่ม ยู อาร์ แอล นะคะ ยู อาร์ แอล เอามาจากไหนนะคะ เรานะคะ จะไปตรงที่หน้าแพลตฟอร์มนะคะ หน้าแพลตฟอร์มของแอปส้มกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เลือกดูสินค้า พอสินค้าขึ้นมานะคะ สินค้าขึ้นมา มันจะมีลูกศรอยู่ด้านบนนะคะ มันจะมีลูกศรอยู่ด้านบนให้เรากดเข้าไปนะคะ พอเรากดเข้าไปเสร็จนะคะ เขาจะมีคำว่าคัดลอกลิงก์นะคะ เรากดคำว่าคัดลอกลิงก์นะคะ พอเรากดคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกลับไปหน้า Facebook ที่เราเตรียมนะคะ ที่จะลงคลิป Reels เมื่อกี้นะคะ ลงคลิป Reels เมื่อกี้นะ เราก็เอาที่เราคัดลอกลิงก์มาเมื่อกี้นะคะ จัดวางไปที่ ยู อาร์ แอล นะคะ พอเราจัดวางเสร็จแล้วนะคะ ช่องต่อไปที่เขียนที่เป็นบอกว่าชื่อลิงก์นะคะ เราก็ระบุก็ได้หรือไม่ไม่ระบุก็ได้นะคะ ส่วนเราก็จะพิมพ์ชื่อลงไปในสินค้าที่เราเลือกมาเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ บันทึกได้เลยนะคะ กดคำว่าบันทึก แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทำคลิป Reels ให้ลงตะกร้าได้ ลงตะกร้าขายของได้แบบง่ายๆนะคะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะคะ ก็สามารถไปทำตามกันได้เลยนะคะ แนะนำจากเจโซดาพาเมานะคะ ขอบคุณค่ะ